มาพี่น้อง ชุดใบพัด150เซนติเมตรนี่ชุดแรก ที่ลอตโต้ได้เหลาเด้ ที่ได้เหลาลงช่องนะนี่แหละชุดแรก ไปทีละสเต็ปพี่น้อง มี130แล้วก็มี150มันก็จะยากขึ้น นานขึ้นแหละพี่น้อง โอกาสพลาดนี่ มีเลยเด้ แต่โครงสร้างก็เหมือนกันนะ วันนี้คลิปนี้ก็ พามาดู ชุดใบพัด150เซนชุดแรกที่ลอตโต้เราได้เรานะ แล้วก็ ทำหลังใบ ตัวหลังใบนี่ทำยังไง พี่น้องพอจะรู้นะเส้น 30เส้น50เนี่ย มันจะทำให้มันเป็นปีกเครื่องบินนะ หัวมันจะมนๆ แต่ว่าคือลอตโต้นี่เอาไม้พื้นถิ่น มาทำมันจะมีน้ำหนักมาก มันจะมีน้ำหนักมาก ลอตโต้ก็จะใช้วิธีทำหลังใบแบบนี้ เพื่อให้ลดน้ำหนัก นอกจากเจาะโคนเจาะตรงนี้ช่วยนิดนึง ก็จะมี ทำหลังใบ ลอตโต้ จะถาก เส้นนี้ออกไปเลยเด้ ถึงสิ มาถึงช่อง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลื่อนเด้ ไม่ใช่ว่ากินครึ่งมาหมดเด้ นี่ ค่อยๆไล่มา ตรงนี้ มาถึงมันจะมีเส้นช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3นี่แหละ ที่เราจะปาดออกเป็นแบบ มันจะไม่คล้ายปีกเครื่องบินเด้มันจะเป็นงุ้มๆนะ เพื่อลดน้ำหนักมันนะนี่ตรงนี้ มันก็คงรูปแบบปีกเครื่องบินนั่นแหละแต่ มันจะไม่นูนเหมือนปลายใบปลายใบนี่จะนูน ปลายใบนี่จะนูนดีเลย ตัวนี้ ว่าตัวนี้จะวิ่งด้วยความเร็วถึงช่องที่3เน้นจากนี้มาสวยๆให้มันคล้ายปีกเครื่องบินมากที่สุด แล้วก็จากช่องที่3ลงไปนี่ก็ปรับเลย ปรับเรียบไป ใกล้ๆเส้นใน ครึ่ง หนึ่ง นี่เส้น 30% อันนี้เส้นครึ่งหนึ่ง แล้วเส้นนี้จะถูกลบออกเส้น 50% มันก็จะกลายเป็นงุ้มลง ปุ๊บนะ ลอตโต้ก็จะใช้วิธีนะใช้ทำแบบนี้แหละมาโดยตลอด เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม้ฝนออกอะ ใช้ไม้พื้นถิ่นอะไม้มะม่วงก็เบาขึ้นมาหน่อยไม้สะเดาก็ หนักอยู่แต่ว่าทนเหนียว มะม่วงก็ใหญ่เยอะอยู่ แต่มะม่วงจริงๆนี่คือมันจะเปราะเด้แต่ว่าพอเราลงยูริเทนเข้าไป มันกลายเป็นเหนียวๆเป็นแข็งๆ แต่ว่าสะเดานี่ดีอยู่แล้ว เราโตก็ใช้2ไม้นี่แหละ สะเดากับมะม่วง มะม่วงนี่เอามาใช้ใบ150กับ180ก็จะใช้150กับ130เนี่ยจะใช้7นิ้ว เนี่ยนอกนั้นก็6นิ้ว7นิ้ว6นิ้วครึ่ง6นิ้วใช้มาแล้วก็180เนี่ยจะใช้ เดี๋ยวดูก่อนดูว่ามันจะแบบไหนมันจะสวยงาม คิดว่าน่าจะเอา7นิ้วครึ่งเพิ่มอีกครึ่งนิ้ว พอ ถ้าเป็น180ตอนแรกว่าจะเอา8นิ้วนะ มันอาจจะหนักไป นะวิธีทำหลังใบ ปาดเลยลบเส้นนี้ออกไปเลย ไอ้เส้น 30% จนมาถึงนี่ ถึงแบ่งครึ่งนี่ ทำถึงช่องที่3ปาดมันเลย ให้มันเป็นเรียบๆแต่มันก็ยังคงรูปแบบปีกเครื่องบินเหมือนเดิมมันแหละ แต่เรากินน้ำหนักมันแล้วก็ควัก ออก ควักเลย ควักดีๆไม้พื้นถิ่นมันหนักดิ มันเบามันก็ดีเอา อย่าให้มันถ้าเป็นพวก110 120นี่อย่าให้มันเกิน 1.7 กิโลแต่ว่าเราโต้ทำออกมามันประมาณ 1.4 1.3 1.5 แล้วก็มาขึ้นมา130ก็จะได้ 1.7 1.8 มาเป็น150แบบพวกนี้ ก็จะหนักหน่อย2กิโลสำหรับไม้สะเลานะ แต่ไม้มะม่วงจะเบาลงมาอีกเด้ คิดว่าถ้า ก็ไม่รู้จะ ใช้อยู่2ไม้แหละใช้ไม้สะเดากับไม้มะม่วง ไม่มีตัวไหนตัวหนึ่งก็เอาตัวหนึ่ง แล้วแต่ลูกค้านะคือมันมีไม้อะไร2ไม้2ชนิดนี่แหละ ก็จะทำให้ประมาณนั้น แต่ว่าพวก150 180นี่ มะม่วง ล้วนๆนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ทำมุม วัดครึ่งแล้วก็ เพิ่มมาอีก4เซนแล้วก็ตัดมันก็จะกลายเป็นนี้ ให้มันไปสวมกันพอดี ยัดเข้าไป ตัวนี้เป็นกังหันลมประดับก็จำเลย ยัดเข้าไปจนจำ จำก็ได้ไม่จำก็ได้ ใหญ่ปะสูงปะเห็นปะ ดูลอตโต้ โอ้ไม่ค่อยได้ไปไหนพี่น้องเอ้ย ยิ่งงานเยอะช่องก็โต งานเยอะนี่ยิ่งไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> ถ่าน เผาถ่านก็แทบ ไม่ได้เผา ดีแล้วคนชอบนะ แล้วตัวก็ดีใจหรอกมีคนชอบ ถ้าใครอยากไปดู พวกเราตามแบบฉบับของลอตโต้ก็ เข้าไปค้นดูในช่องนะถ้าค้นไม่เจอก็ add ไลน์มาเดี๋ยวส่งให้แล้วก็ ไปไล่ดูเลย ถ้าใครอยากทำอยากสร้างนะ ถ้าใครขี้เกียจก็จ้างช่างนะครับ แต่ใจเย็นหน่อยบางที <laughs> ช่างไม่ค่อยสบายเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงนะ3 วันดี4เป็นไข้ไม่รู้มันเป็นไร ยังไม่แก่เด้แต่ว่ามันเป็น ลูกค้านี่ก็เผื่อใจไว้ด้วยแล้วว่า <laughs> เผื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะนอนบางทีเป็นอาทิตย์นะมันปวดหลัง โรคประจำตัวก็หมอนรองกระดูกอักเสบนะหลังไม่ค่อยดี นะช่าง พอหลังปวดหลังปุ๊บมันก็ไม่ค่อยอยากจะนั่งไง นั่งมอเตอร์ไซค์ขับไปซื้อของก็ยัง ขับยากอยู่นะ นี่แหละคือโรคประจำตัวของช่าง หมอนรองกระดูกอักเสบโอ้ อาจารย์บรรจง ส่งคลิปมาให้ดูอยู่วิธีทำ ช่วย แกส่งมาให้ดู <laughs> อาจารย์ท่าน มันก็ยืดก็ช่วยได้เยอะ ช่วยได้ ระดับหนึ่งเลยแหละ รู้สึกว่ามัน สบายสบายขึ้น นะครับ หลังใบตรงนี้ ถากไป ถากเส้นนี้ออกเลย เรียบเลย นะ เส้น 50% เนี่ยถากมาเลยมาถึงช่องที่3ปึ๊บได้ เราตัวทำมันหมุนนะ <laughs> ทำตามได้ ไม่มีในตำราด้วย <laughs> แต่งเอา นะครับ โอ้ยเผื่อใจไว้ด้วยเผื่อใครสั่งสินค้ากับลอตโต้โซลาร์เซลล์ บางทีช่างก็ป่วยก็เพิ่งจะลุกได้2 วันนี่เลยนี่ เพิ่งมาทำงาน กลัว ท่านรอนะ บางทีเผื่อไม่รู้เนี่ยคนมาสั่งบางทีเขามาจำเงินไว้ กลัวเขารอกลัวเขาชิ้นมากนะเผื่อกลัวเราตัวนะกลัวช่างตัวแต่จริงๆช่างก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะบอกทุกคนด้วยนะครับ วิธีทำวิธีสร้างก็เข้าไปดูในช่อง YouTube นะ ถ้าใคร FC ท่านใดอยากทำเองก็มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าให้หาก่อนดิหาไม่เจอค่อยบอก ไม่ใช่ไม่หาเราก็มา ให้ช่างหาให้นะหาก่อน หาไม่เจอค่อยบอกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ